ลูก
เจริญพรเจริญพร
ปู่ไปหยิบลอตเตอรี่เพิ่งมาบ่คะนี่
ต้องวดสิไปเอาเก้าศูนย์ ถ้ามันมีเก้าศูนย์เราสามศูนย์ไปได้สามศูนย์
เก้าศูนย์คือบ่มีปู่
อืม
จัก เลขดังๆมาใส่จักเลยผู้ขายลอตเตอรี่ว่า
อืม
ฝันแหละครับปู่นิมิตนะครับผม
บ่ได้ ไม่ไปอีหลีหรอก อันนี้มิตมาฝันลง ขึ้นวัดบ่
อืมว่าเป็นจังไดปู่
ท่องผสมท่องเหลียงท่องค่ำซ้ำเนี่ยสองอัน
อ่า
มีปัวมาให้ได้ถามว่า ของไผ
ครับ
ของพระราชาว่าสั่น
อืม
พระสินเลยว่าถามไม่ว่าพวกเจ้าตีใช่เหรอสองเก้าว่าสั่นเออ พวกเจ้าตีนั่นก็ตีงั้น
สองเก้า
ก็เจ้าตีนั่นก็ว่าง ท่องสองก้อนท่องผสมท่องเหลียงผสมท่องค่ำ
ครับผม
ผู้ใดเอามาให้ ถามผู้เอามาให้ราชาฝากมาให้ว่าสั่นถึงราชาใส่บ่ ไม่ออกตีซะตัวใดเราไปวัดนี่สิว่าสั่น สองเก้าผู้ว่าสั่นผู้เปียกสองเก้าสองเก้า
อืม บัดนี้ปู่คือไปหาถึงเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ตะกอนเหมือนเด้ ก็บอกเขาเจ้าไป เก้าสามศูนย์นั่นเด้ เก้าสามศูนย์ได้สิไปหาเลขเก้าศูนย์
เก้าสามศูนย์
เออมันบ่มี
อืม
เลยไปได้สามศูนย์
ครับ
ตัว
สามศูนย์ศูนย์สามแต่ปู่ให้ที่แรกกับศูนย์ปู่ว่าศูนย์แห้งกับศูนย์เจ็ดนี่นะ
ขี่ที่ขาเจ้าของจิไปล่าง ก็จริง
ค่ะ
คือ คือถึงมาตักมัก ก็ตีได้เก้าสามศูนย์ ตีเก้าศูนย์บ่มี
ไปได้ตัวใดปู่บัดนี้
ได้สามศูนย์กันเนี่ยวะ
สามศูนย์
ที่แล้วก็จะเก้าศูนย์เนี่ย
อืม
บ่มีนะ
อืม
ไปมื้อนี้ไปได้อันก็เจ้าโทรมาบอกพระน้ำกันละ
ค่ะ
กวดไปเดินวัดไปไปเห็นเลขกัน ศูนย์แปดแปดศูนย์แปดศูนย์แปด
เห็นอยู่ไสปู่
อยู่วัดก็เจ้า ทั้งเล่าว่าเรียนเลขของเพิ่น
อืม
เราเห็นเตรียมถือว่าสั่นเราเลยโทรมาบอกเพิ่น พอลอตเตอรี่แล้วต้องศูนย์แปดแปดศูนย์ป่ะ
แต่ศูนย์เก้านะหายาก บัดนี้อายุปู่เท่าใดค่ะถือว่า
หกสิบเจ็ดถึงว่า
โอ้
นี่เด็กก็เจ้าเขียน
หกสิบเจ็ดอืม
อืม
เจ็ดหกแปด
ขี่แต่ขาเจ้าของ แต่ว่า เอฟ ซี ก็ทวงมาอยู่ได้คลิปแรกเพิ่นว่าเก้าสอง
ก็ลืมศูนย์เจ็ดนั่นนะ แล้วมันลืมบอกไปแล้วต้องมาพดลืม
อืม ปู่ท่านได้ดึงศูนย์เจ็ด บัดนี้ปู่มักตัวใดแห้งกว่าหมู่ค่ะ
ไม่ มันก็ว่ามีตัวแห้งตัวแห้งมันบอกเป็นพิเศษไหม
อืม
เขาเจ้ามาเว้าจังไดก็ไปนำเขาเจ้าหมด จังซี่แล้วเขาเจ้าว่าก็ว่านำเขาเจ้ารถ
อืม
จังซี่เขาเจ้าโทรมาบอกก็ ว่านำเขาเจ้ารถ
ศูนย์แปดนี่บ่ค่ะ โทรมาทางไกลบ่ปู่
หึ
เลขเพิ่นแม่นบ่ผู้โทรมาบอก
อยู่นี่แหละในเขตหนองหานนี่ล่ะ
อืมแสดงว่าเพิ่นได้ตลอด
บ่แต่เราเห็นนั่น มันงวดใดนะมันออกแต่เราเห็นเราเห็นบ่ซื้อดอก
อืม
บอก
บอกก็ได้ถึง
บอกอย่างเดียวเหรอครับปู่
อันนี้เราเห็น ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายไว้อยู่ดอก เลยโทรมาบอกลองเบิ่งนี้เด้อว่าซั่นนั่น ศูนย์แปดศูนย์ว่าซั่น เนี่ยเขาเจ้าว่าตัวนี้มันบ่มี เป็นพระโววันดอกหาซื้อหกเจ็ดบ่มี
เก้าศูนย์ โอ้หกเจ็ด
บ่ได้แม่ตัวมักว่าซั่น
อืมดังอยู่เด้หกเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดนี่
ก็เลยลืมคิดว่าเจ้าของ ลืม
อืม ปู่ฝันว่าอันถ้าอันยังก็ขี่แต่ขาเจ้าของเว้าง่ายๆ
อืมต้องวัด
อืม เอฟ ซี เพิ่นได้ถามอายุเนี่ย
ตัวนี้ มาทำมาอยู่กับอันนี้เนาะ
อ่าศูนย์เจ็ด
ตามมัน เขาเจ้าได้หกหกเจ็ดหกแปดดิ ข่อยมักตอนมันศูนย์เจ็ดลืมดิบอกไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
แบบนี้มาฝันอันนี้ครับบาง ท้องนี่นะ ดูซื้อเขาท้องมาให้นะ
ค่ะ
ท้องเลี้ยงผสมท้องค่ำ
อืม
สองก้อนพอดี ผู้ได้ฝากมาให้พระราชาว่าซั่น
อืม
แปลบ่เป็นหรอกถามแม่ว่ากันพวกเจ้าแปลตัวเลยสองเก้าว่าซั่น แปลง่ายเถอะ
สองก่อนดิ
สองสองเก้า
ปลาราชาก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
สองก้อนสองเก้าว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืมสองก่อนสองเก้านะ
เนาะ สองเก้าสองเก้า
<laughs> เอาง่ายๆเลยนะปู่เนาะตีง่ายๆเลย
อืม
ทองสองก้อน
ฟัน
พระราชาเป็นสองเก้าใช่ไหมครับปู่
เขาเจ้าแปลเด้
อื
ก็แม่นอยู่เด้เนาะแม่นความเพิ่นแปลอยู่เด้
ม
แต่ว่าเรียกกัน
หรือบ่จะเลขเข้าก็บ่จัก
เลขผู้นเขาเจ้าถือเงินแสนหนึ่งสองเจ็ด
อ๋อเขาถูกเงินแสนยังไงปู่
อืม เขาถือหลายบ่ปู่
ผู้ถือเงิน ผู้ถือเงินแสนผ่านมาก็เท่นะ
อืม
โอ้เขาได้ตัวเลขมาแล้วเหรอครับปู่
ค่ะ
ถ้าเขียนได้ติดเดียวบ่ฟัง ลองซื้อความหมดละ
อืม ตัวไหนครับปู่สองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม ตรงกับน้องนิวเลยเนาะ
สามตัวมีไหมครับ
สามตัวสองสองเจ็ด
ของนิวเจ็ดสองศูนย์บ่
สองสามตัวสองสองเจ็ด
อืม
ครับ
โอ้
สองสองเจ็ดบ่พ่อ
ครับ สามตัวสองสองเจ็ด
อ่า อันนี้เลขดังเอาติดไปนำน้องนิวก็ฝันได้เจ็ดสองศูนย์คือกัน
สองสองเจ็ดอันนี้
อืมตรงกัน
เออที่เสี่ยงโซ่ของเขามี มันบ่เป็นดีดี
งวดงวดที่แล้วเขาถูกเท่าไหร่ครับ
แสนสองพัน
โอ้
แสนสองพัน
งวดที่แล้วแสนสองพัน
หกหกตัวเดียว
โอ้ เพิ่นฝันบอก
อืม
เขาฝันเราทั้งเลขท้ายมอเตอร์ไซค์เขาแล้ว โอ้โห เอาเขาไม่อีกแล้วมาดามได้ตัวนี้
อืม
ดื้อไว้เพื่อนนี่
ครับ
เอาไล่ออกไปเมื่อกี้เขาไม่อีก ไล่มันออกไปลูกละ
งวดนี้มีทั้ง
ไล่มันออกไปเลย
เลขความฝันแล้วก็เลข
เลขดังเขาซามาอืมเลขซาคือคือว่าเนาะปูเนาะซา
ดังมาพร้อม
โอ้ลืม
ในบ้าน
ข่อยลืมตัวนี้ไหม
<laughs> ว่าแล้ว
ตัวเน้นปู่เลยนะครับผมศูนย์เจ็ดเนี่ยครับ
ตรงกับทะเบียนรถเบิกทราบพร้อมได้นี่
มันบ่แน่เดิเลขเขาเจ้ามันสองเจ็ดอันนี้ศูนย์เจ็ดข่อยตะต้องหมดพุ่น
อืม อืม
อืม
ขี่ใส่ขาเจ้าของ
ครับ
บัดนี้ปูกับศูนย์พร้อมอืม
สี่ ศูนย์ตัวสิไปล่างก็สิบ่ทันได้สิไปสวดมนต์
อืม
แต่ตีใส่ศูนย์เจ็ดลืมเลยเดิเนี่ย
ครับ
อืม
เฮ้ย
ไปได้ที่ศูนย์แปด
เขาไปยัง
แต่เราก็ไปมื้อนี้
ออกไป
อืม
ออกไปออกไป เอ๊
อายุก็หกสิบเจ็ดนะคะหกเจ็ดกระดังอยู่ได้ปูงวันนี้
อืมเห็นภาพมื้อหนึ่งเพิ่นลงโปน แต่เว้าสิไปซื้อหกเจ็ดบ่ได้ว่าซั่น
อืม
ออกไปออกไป
ดังเติบอยู่หกเจ็ดก็ได้ซึ่งมาตรงอายุปู ฝันแต่แรกเนาะบัดฝันรอบสองเนี่ยเอาทองมาให้สองก้อนได้เป็นสองเก้า
นี่ก็ซื้อมามัน
อืม
อืม อะไรครับปู่ ขออนุญาตนะครับปู่ขอดูหน่อย
ถึงนั่นแหละศูนย์แปดแปดศูนย์กลับความนี่เนาะ
โอ้
เรื่องซื้อศูนย์เจ็ดวันนี้
ลืม ลืมเลย
อืม
เนี่ย
ปูเรื่องซื้อศูนย์เจ็ด
ทีละกล้องนะ
ก็บ่แน่แล้วปูว่าท่านเดี๋ยวออกดอกมืออื่นพุ่น
โอ้
เพื่อเขามาขายลอตเตอรี่อีก
ตัวนางงามโอ้ยมาดี
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เขียนดินเนาะค่ะ
หกสามตัวหรือสองตัวครับปู่ครับเรียง
เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สามเรื่องสองนี่ละ มอไซค์มัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า
จังไหนเราคือ เที่ยวข้าไปเอา
ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เพื่อพาไปเอาเงินเลยครับปู่
สวัสดีค่ะ